คนรุ่นใหม่เข้ามาก็ไม่รู้จะหยิบตรงไหนเพราะมันอยู่ในตู้ไปหมดก็เลยเอาตู้ถอดออกหมดทำใหม่หมดเลยครับจัดวางของให้มันน่าสนใจให้เขาเข้าถึงนะครับเพราะว่าร้านโชห่วยที่ผ่านมาจะเป็นแบบของวางแล้วแบบระเกะระกะอันนี้ก็ทำให้มันดูง่ายขึ้นให้เขาเข้ามาเลือกของได้ง่ายเขาจะทำอย่างเงี้ยเข้ามาก็หยิบกันเองเลยเตรียมหยิบเองไม่ต้องอะไรครับ แล้วเมื่อก่อนจะมีของแขวนเต็มไปหมดจะเต็มร้านกว่านี้แขวนหน้าร้านแขวนทุกอย่างก็มีพวกยาสีฟันรุ่งอรุณพวกของโบราณที่เขาใช้กันอยู่เก็บไว้ขายอยู่เพราะว่ามีกลุ่มลูกค้าที่ใช้อยู่
ตั้งแต่เปิดครั้งแรกที่ขายของเราก็ต้มเก๊กฮวยขายตอนนั้นทำเป็นแก้วแก้วเราสองบาทเล็กๆแก้วอย่างเงี้ย
ในชุมชนเขาจะรู้ว่ามาที่ร้านหล่อก็ไปเอาก่อนได้ไม่มีก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยมาถึงก็ว่าพี่ขอมาม่าก่อนนะขออะไรก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่ายเงี้ยครับเราก็ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันมานานก็ช่วยเหลือเขาไปครับวันหนึ่งอ่ะรายได้ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันครับเพราะว่าบางคนเขาได้รายได้วันหนึ่งก็ขั้นต่ำของคนไทยก็สามร้อยกว่าบาทเนี่ยเขาซื้อของไปปริมาณมากเขาก็ใช้ไม่หมดใช้พอเป็นใช้เป็นวันๆอย่างเงี้ยเราก็อยากได้อะไรก็แบ่งให้เขาได้ก็แบ่งขายอย่างที่คนอื่นเขาไม่มีครับผมคือบางคนก็รายได้เขาอาจจะน้อยอาจจะซื้อได้แบบว่าไม่เยอะมากอาจจะใช้นิดเดียวอะไรเงี้ยเราก็แบ่งเขาได้ทุกอย่าง